กินน้ำกันนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Omkoys สปีนิว เอาผมให้เดาก่อน คุณเห็นโปสเตอร์อย่างเงี้ย คุณคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังอะไรอะเป็นหนังแนวไหนอะ เอาเดาสิเอา ผมเชื่อเถอะไม่มีใครเดาว่าเป็นอุลตร้าแมนแน่นอนนะครับดูโปสเตอร์นี่ดูเหมือนกับว่าเป็นแบบแนวรัก เป็นแนวดราม่าอะไรอย่างนี้แน่นอนแค่โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยนะครับบ่งบอกอะไรได้ประมาณนึงเลยนะครับว่าโทนของหนังเนี่ยน่าจะออกมาไม่น่าจะต่างจากชินก็อดซิลล่ามากมีความจริงจังแฝงเรื่องนัยยะทางการเมืองแล้วก็มีความ สมจริงอิงจากเรื่องจริงๆมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่สังเกตเห็น จากตัวอย่างเนี่ยมีอะไรที่บ่งบอกเราบ้างในเรื่องนี้นะครับมาดูกันเลย อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือในตัวอย่างเนี่ยนะครับเราก็จะพบเนื้อหาโดยคร่าวๆนะครับก็คือเป็นเรื่องของมีสัตว์ประหลาดมาบุกแล้วก็จะมีหน่วยมีทหารเข้ามาร่วมปกป้องนะครับโดยจากรูปเนี่ย สิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือการกลับมาอีกครั้งของหน่วยวิทยะนะครับในอุลตร้าแมนยุคแรกๆนะยุคแรกๆนะยุคหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีละไอ้พวกที่เป็นหน่วยปฏิบัติการนะในยุคแรกๆเนี่ยแน่นอนครับว่าสิ่งที่อยู่ควบคู่กับอุลตร้าแมนกันมาตลอดก็คือต้องมีหน่วย ปฏิบัติการพิเศษนะครับซึ่งในอุลตร้าแมนหนึ่งเนี่ยก็คือหน่วย เอส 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 พี หรือหน่วยวิทยะนั่นแหละที่เรารู้จักกันตอนสมัยเด็กๆซีรีส์นี้ยังจะมีหน่วยวิทยะมาแน่นอนนะครับมีตราสัญลักษณ์ของหน่วยวิทยะมาแต่ แต่ว่า หน่วยวิทยะที่จะมาในรอบนี้เนี่ยไม่ได้มีพวกอุปกรณ์ไฮเทคมากมายนะครับอาจจะไม่มีเจ็ตวิทเทิลนะฮะอาจจะไม่มีปืน ลำแสงเนื่องจากอย่างที่ผมบอกครับว่าผู้กำกับมาจากผู้กำกับเดียวกับชินก็อดซิลล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเน้นเรื่องของความสมจริงสมจังเป็นหลักนะครับ คำถามก็คือเออหนังอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะสมจริงสมจังกันสักขนาดไหนนะ ก็ชินก็อดซิลล่าเนี่ยนะครับตอนนี้เขาสร้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์ตั้งแต่รัฐมนตรีกองกำลังป้องกันตนเองนะฮะแล้วก็ระบบต่างๆข้าราชการภายในนะครับเขาไปสอบถามเลยว่าถ้ามีก็อดซิลล่าปรากฏตัวก็จะมีวิธีการจัดการเรียงลำดับอย่างไรซึ่งถ้าเกิดคุณได้เคยดูชินก็อดซิลล่าคุณก็จะเห็นว่าเนื้อเรื่องโดยส่วนใหญ่เพ่งไปทางนั้นหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยวิทยาในเรื่องนี้ก็คงจะมีบทบาทเหมือนกับ หน่วยหนึ่งเป็นข้าราชการหน่วยหนึ่งที่อยู่ในนั้นนะฮะคุณจะอดเห็นชุดสีส้ม นะครับซึ่งบทบาทของเขาใน ข้าราชการเนี่ยก็อาจจะเน้นวิธีการสืบเสาะนะครับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต หรือข้อมูลทางด้านสัตว์ประหลาดเป็นหลัก ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งหน่วยวิทยานี่สังเกตดูถึงแม้จะไม่มีชุดส้มแต่ยังมีแถบสีส้มๆอยู่ตรงแขนด้วยนะ สองที่เราเห็นนะครับก็คือ การปรากฏตัวนะครับของสัตว์ประหลาดด้วยกันสองตัว ซึ่งตัวแรกก็คือเนรองกานะครับ ตัวที่สองก็คือชื่ออะไรนะ กาบูล่านั่นเองนะเนรองกาเนี่ยนะครับมีความสามารถก็คือสามารถล่องหนหายตัวได้แล้วกินไฟฟ้าเป็นอาหาร ปรากฏตัวในตอนที่สามของอุลตร้าแมนนะครับ กาบูล่าเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาด ที่กินยูเรเนียมเป็นอาหารนะครับลักษณะพิเศษก็คือจะมีเกราะตรงส่วนหัว ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่า เคยปรากฏตัวอยู่ในอุลตร้าแมนพาวเวอร์นะฮะนี่ผมจำติดตาเลยเนี่ยไอตัวที่เป็นส่วนที่เป็นดอกไม้ที่ยื่นมาปิดเนี่ย บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับ ออกมาพร้อมกันสองตัวเลย เลยเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า เอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย จะอยู่ในจุดไหนอยู่เริ่มเรื่องที่ตอนไหนนะครับ เพราะว่าสัตว์ประหลาดสองตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในตอนแรกนะฮะ เพราะว่าถ้าสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวตอนแรกๆจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นเบมล่านะครับ น่าจะนะครับเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มต้นตอนเป็นการกำเนิดอุลตร้าแมนและเริ่มที่แบบ อุลตร้าแมนเนี่ยมาอาศัยอยู่ในโลกแล้ว จะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เน้นไปที่การปรากฏตัวแล้วก็วิธีการที่พระเอกจะจะไปแปลงร่างกลิ่นอายของอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเซเว่นยุคเก่าๆที่ไม่ได้เน้นแอคชั่น แต่ว่าเน้นวิธีการแบบสืบสวนหาวิธีการเพื่อที่จะต่อสู้สัตว์ประหลาดเอง แล้วก็จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมต้องเป็นสองตัวนี้ด้วยนะ ตามความคิดของผมนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจ อุลตร้าซีโร่ไฟด้วยนะฮะซึ่งบอกว่าสองตัวนี้เนี่ยมีพื้นฐานชุดที่ใช้ทำอ่ะมาจากสัตว์ประหลาดตัวเดียวกันก็คือชุดของบารากอนนะครับ เอ๊ะถ้าถ้าคุณดูในก็อดซิลล่าคุณก็จะเห็นว่าในก็อดซิลล่าเนี่ย ก็อดซิลล่าตอนที่โผล่มาเนี่ยก็อดซิลล่าไม่ได้โผล่มาเป็นตัวตู้มมาใหญ่เลยนะครับก็อดซิลล่า จะค่อยๆเปลี่ยนร่าง ตอนแรกเป็น เหมือนกบอะแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นอีกร่างหนึ่งแล้วจนมาเปลี่ยนมาเป็นอีกร่างหนึ่งสุดท้ายเป็นก็อดซิลล่าร่างสมบูรณ์ หรือว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะ มีลักษณะวิวัฒนาการเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่า ชุดที่ใช้เนี่ยเป็นชุดอยู่บนพื้นฐานของชุด ชุดชุดที่นำมาใช้สร้างเป็นชุดเดียวกันนะครับอาจจะมีวิวัฒนาการ กาโบล่ากลายเป็น เนรองกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับตัวแบบนี้แบบนึงแล้วก็ไปกินไฟฟ้าไปกินยูเรเนียมอะไรเข้ามาปุ๊บทำให้เปลี่ยนร่างกายไปอีกตัวหนึ่งอีโวไป ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดยึดตามก็อดซิลล่าก็อาจจะเป็นทรงๆนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่า ออกมาสองตัวเนี่ย แบบนี้และใช้ชุดที่ใกล้ใกล้เคียงกันเนี่ย ก็มีความที่จะเป็นแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะ มีสองตัวนั่นแหละ โผล่มาพร้อมกันเลยด้วยจุดประสงค์บางอย่าง จะมีการกระตุ้นทางธรรมชาติหรือ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไปทำอะไรที่ถูกกระตุ้นทำให้สองตัวนี้เดินทางออกมาพร้อมๆกัน เพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่างที่มนุษย์อาจจะไปสร้าง เหมืองเอาไปสร้างอาวุธ หรือไปทำอะไรไฟฟ้าอยู่ไปทำอะไรที่ทำลายธรรมชาติสองตัวนี้ก็เลยต้องโผล่ออกมาพร้อมๆกันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับต่อมาครับอย่างที่สามนะฮะที่เราเห็นก็คือในเรื่องนี้เราจะเห็นว่าว่าอุลตร้าแมนตามรูปเลยนะครับเหมือนรูปเดียวกับปีที่แล้วเลยคืออุลตร้าแมนไม่มี color timer นะฮะ อุลตร้าแมนยุคดั้งเดิมที่เขาออกแบบก็ไม่มี color timer ก็เป็นตัวเปล่าๆลายๆเหมือนกันนี่แหละ ก็ถือว่ายังคงพื้นฐาน มาได้ดีพอสมควรอุลตร้าแมนตัวนี้ถึงแม้ว่าเขาจะ อิงเรื่องความสมจริงแค่ไหนแต่อุลตร้าแมนเนี่ยโดยพื้นฐานก็ยังเหมือนกับอุลตร้าแมน แบบยุคดั้งเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสังเกตได้จากเรื่องนี้นะครับผมถามว่าเลเวลของเนื้อเรื่องจะออกไปทางทรงไหนก็อย่างที่ผมบอกก็คือเลเวลของเนื้อเรื่องก็จะออกไปทาง น่าจะเน้นไปที่การสืบสวนนะครับเมื่อมีสัตว์ประหลาดปรากฏขึ้นมา อย่างก็อดซิลล่านี่คุณสังเกตไหมฮะในเรื่องก็อดซิลล่าเนี่ยตอนที่ก็อดซิลล่าโผล่มาเนี่ยเขาศึกษามาเลยนะครับว่า ถ้ากรณีที่มีก็อดซิลล่าโผล่มาเนี่ยทหารจะโจมตีตรงไหนสังเกตดูเขาจะยิงที่ขาเป็นหลักเลย เพราะเขาศึกษามาไม่ใช่ว่ายิงกันมั่วๆเขาสอบถามกับทางกองกำลังป้องกันตัวเองมาแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีก็อดซิลล่าโผล่มาจริงเขาจะยิงตรงไหนเขาจะยิงที่ขาเป็นหลัก เพื่อสกัดการเคลื่อนที่อย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นอุด plot hole เกี่ยวกับว่าพระเอกเนี่ย มันหนีไปแปลงร่างได้ยังไงนะฮะไปทำงานทีแล้วพระเอกก็แบบหายไปแล้วมีอุลตร้าแมนโผล่มา ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอพระเอกโดนยิงยานร่วงทุกครั้งอุลตร้าแมนก็โผล่มาทุกครั้งชีวิตจริงนะครับถ้ามึงโดดบ่อยขนาดนี้เนี่ยโดนไล่ออกนี่เนี่ยโดนไล่ออกไปนานแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องนี้เนี่ย พระเอกจะมีวิธีในการหายไปเพื่อไปแปลงร่างได้ยังไงนะครับและส่วนเรื่องของการต่อสู้อ้างอิงเรื่องของความสมจริงเนี่ยฉากการต่อสู้ผมมองว่าน่าจะ ไปคล้ายๆกับการต่อสู้ในแนวของอุลตร้าแมนพาวเวอร์ก็คือเชื่องช้า ตัวใหญ่อะครับมวลเยอะ การต่อสู้คุณจะไปขยับแบบโอ๊ยจ๊บปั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 ๊บขยับปั๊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 บเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะอิงตามหลักฟิสิกส์ ความสมจริงเลยแต่ทว่านะครับผลปรากฏมา ภาพมันเลยเป็นเหมือน เอ่อกับการแบบผลักกันไปผลักกันมาผลักกันไปผลักกันมาเฉยๆการต่อสู้ของอุลตร้าแมนพาวเวอร์ก็เลยแบบขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของแบบการต่อสู้ที่แบบน่าเบื่อนะฮะแบบน่าเบื่อนะฮะซึ่งคิดว่าอุลตร้าแมนนี้ถ้าอิงตามความสมจริงจริงๆก็คงจะแบบ ก็คงต้องช้าบ้างแหละก็คงไม่กระโดดตีลังกาเหมือนใน อุลตร้าซีโร่กาแล็กซี่ไฟแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รอติดตามกันดูนะครับว่าของไทยเราเนี่ยจะมีการนำมาฉายไหมซึ่ง ของญี่ปุ่นเนี่ยจะฉายอยู่ที่กลางกลางปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งของอุลตร้าแมนนะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนะครับ ขยายแฟรนไชส์เขาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะมีตั้งแต่ อุลตร้าแมนเซตที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ หนังอุลตร้าแมน ชินอุลตร้าแมนนะครับ ที่ไป co กับมาเวลนะฮะ เขียนเป็น comic ก็มีนะครับ โอ้โห ขยายต่ออีกยืดยาวมากมายเลย แล้วก็แฟนๆ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลย ถือว่าขยายสเกลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรามาดูกันต่อไปว่าในอนาคตนะครับอุลตร้าแมนจะไปในทิศทางไหน และชินอุลตร้าแมน จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่ปล่อยมาอีกนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ